ล่าสุดแม่เลี้ยงแอฟ ทักษอรควง3หนุ่มก่อนเผยชัดแล้วใครคือว่าที่ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวพักสุขเจริญหลังแอฟ ทักษอรสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์พักสุขเจริญซึ่งงานสวดอภิธรรมผ่านพ้นไปแล้ว3คืนมีบรรดาเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและคนรู้จักไปร่วมงานแน่นทุกวันและเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาทำเอาบรรดาด้อมแอฟนนกุลกิสนันเมื่อทางด้านยายหมีภรรยาใหม่คุณพ่ออนุสรณ์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับ3หนุ่มนนกุลต่อธนภพสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมแคปชั่นสุดพีคช่วงเยียวยาหัวใจทำไรก็ไม่ผิดแฮชแท็กว่าที่ _runner up _ อดีตลูกเขยแถมงานนี้ทางด้านแอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวกลางไอจียายหมีหลังคอนเฟิร์มว่าใครคือว่าที่โดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้เข้าไปกดไลค์รูปภาพดังกล่าวและไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์แก้ข่าวแต่อย่างใด